การพัฒนาการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในองค์กรเป็นกระบวนการที่ต้องการมีการวางแผนและการดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อให้ผลลัพธ์ที่สำเร็จและมีประสิทธิภาพประกอบด้วย หนึ่ง การวิเคราะห์และการวางแผน ก็ต้องมีการวิเคราะห์สภาพการทำงานปัจจุบันและการใช้เทคโนโลยีขององค์กร ตรวจสอบและกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล มีการวางแผนและกำหนดกลยุทธ์ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายและความต้องการขององค์กร สอง เตรียมพื้นที่และองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง มีการจัดการทรัพยากรที่จำเป็น เช่น พื้นที่สำหรับโครงการ หรือการจัดหาอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้อง สาม การเรียนรู้และฝึกฝน สร้างโปรแกรมการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะให้กับพนักงาน มีการให้ความรู้และฝึกฝนในการทำงาน มีการฝึกใช้เครื่องมือต่างๆและโปรแกรมที่เกี่ยวข้อง สี่ การดำเนินการและการสร้างโครงการ มีการดำเนินการโครงการพัฒนาการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลตามแผนที่ได้วางไว้ สร้างและปรับปรุงโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันหรือเครื่องมือดิจิทัลต่างๆตามความต้องการขององค์กรหรือหน่วยงาน ห้า การทดสอบและการประเมิน มีการทดสอบโปรแกรมหรือเครื่องมือที่พัฒนาขึ้น ตรวจสอบความสมบูรณ์และความน่าเชื่อถือของผลลัพธ์ มีการประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและการพัฒนาการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลว่าสอดคล้องกับเป้าหมายหรือความต้องการขององค์กรหรือไม่ หก การนำเสนอและการแบ่งปัน มีการนำเสนอผลลัพธ์และการพัฒนาให้กับทีมหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในองค์กรได้รับทราบ แบ่งปันประสบการณ์และความรู้ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้กับผู้ใช้งานอื่นๆในองค์กร เจ็ด การดูแลและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการดูแลรักษาและปรับปรุงโปรแกรมหรือเครื่องมือที่ใช้อย่างต่อเนื่อง พัฒนาความเข้าใจในเทคโนโลยีใหม่ๆและวิธีการที่ดีที่สุดในการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับการทำงาน แปด การบริหารการเปลี่ยนแปลง การจัดการและควบคุมการเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่เกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การปรับเปลี่ยนแผนและพัฒนาตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกองค์กร ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการพัฒนาการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในองค์กร เป็นกระบวนการที่ต้องการมีส่วนร่วมและการสื่อสารระหว่างทีมงานต่างๆ และต้องมีการวางแผนการดำเนินการที่มั่นคง เพื่อให้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมีประสิทธิภาพและมีประโยชน์ต่อองค์กรอย่างเต็มที่ การสร้างและรักษาวัฒนธรรมการทำงานที่รอบคอบกับเทคโนโลยีดิจิทัลยังเป็นสิ่งสำคัญอีกด้วย เพื่อให้การพัฒนาดังกล่าวสามารถยังคงมีประสิทธิภาพ และเป็นไปอย่างมีประสิทธิผลต่อไปได้อย่างต่อเนื่องครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับหัวข้อทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีหัวข้อที่สำคัญได้แก่ ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การพัฒนาทักษะในการทำงานกับข้อมูลและเทคโนโลยี และการพัฒนาการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในองค์กร หวังว่าผู้เรียนจะเข้าใจในประเด็นของบทนี้มากขึ้น ต่อไปเราจะไปศึกษาหัวข้อการบูรณาการและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีดิจิทัลกันนะครับ